สวีเดนประเทศขาดแคลนขยะจริงไหม จริงค่ะ ในประเทศตัวเองไม่พอจำเป็นต้องนำขยะจากประเทศอื่นเข้ามา ทั้งๆที่ทุกประเทศจะต้องการกำจัดขยะออกจากประเทศของตัวเอง
สวีเดนนี่แปลก
กับนำขยะเข้าประเทศกำจัดขยะของเขามีประสิทธิภาพมาก
การ
ขยะที่หลายคนมองว่าเป็นสิ่งสกปรก แต่ที่สวีเดนมีค่าราวกับทองคำ ขยะที่สวีเดนถูกนำไปใช้สองอย่างคือ หนึ่ง ถูกนำไปรีไซเคิล สอง ถูกนำไปผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้า ส่วนที่เอาไปทิ้งฝังกลบน้อยมาก เรียกได้ว่าเปลี่ยนจากสิ่งที่ไม่มีค่าให้กลับมากลายเป็นสิ่งมีค่าอีกครั้ง แล้วเขาจะสอนตั้งแต่อยู่ในโรงเรียน การที่ให้เด็กต้องแยกขยะให้เป็น
บ้านเมืองนั้นสะอาดมาก
ไม่ว่าจะหนาวแค่ไหน ไม่ว่าจะฝนตกหรือไม่ตกคุณจะต้องแยกขยะตามที่เขาตั้งไว้ให้แบบนี้ค่ะ ตามบรรยากาศที่เห็นเลยค่ะ หิมะตกหรือว่าไม่ตกนะคะ ก็ต้องมาทิ้งประมาณนี้นะคะ แม้กระทั่งขวดนะคะ ก็จะต้องแยกนะคะ ขวดสีขวดไม่สีนะคะ ก็ต้องแยก แต่ว่าถ้าเป็นขวดพลาสติกสามารถไปขายได้ที่ห้างต่างๆนะคะ แล้วก็สามารถนำบิลนั้นไปซื้อของในห้างนั้นๆค่ะ นี่ค่ะเขาจะมีป้ายบอกชัดเจนนะคะ ต้องทิ้งให้ถูกด้วย ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นขยะที่เป็นกระดาษนะคะ ก็จะทิ้งนะคะ เป็นถุงต่างๆนะคะ กระดาษที่วัสดุที่ทำจากกระดาษนะคะ ที่เป็นขยะก็คือมาทิ้งตรงนี้เลยค่ะ ก็จะมีป้ายบอกนะคะ อันนี้คือตัวอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกล่องใส่ไข่อะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นกระดาษนะคะ ต่างๆ ก็คือทิ้งตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ พ่อบ้านก็เป็นคนทิ้งขยะนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วตรงนี้ก็คือขยะที่ทำจากพลาสติกนะคะ ที่ใช้เสร็จแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขวดหรือเป็นกล่องเป็นอะไรก็ตามนะคะ ที่ทำด้วยพลาสติกประมาณนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ว่าพลาสติกประเภทอะไรยังไงบ้างนะคะ สามารถทิ้งได้ที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ที่หย่อนนะคะก็จะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ สามารถมองทะลุเห็นไหมคะ ตรงนั้นสามารถหย่อนได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นขยะที่ทำด้วยกระดาษเกี่ยวกับหนังสือพิมพ์นะคะ เป็นหนังสือหนังสือพิมพ์นะคะ ก็คือทิ้งตรงนี้ที่นิ่งเนี่ยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ตัวอย่างที่คนเอามาทิ้งกันค่ะทุกคน ณ ตรงนี้นะคะ หิมะก็ปกคลุมตัวหนังสือนะคะ แม่ก็ทำการกวาดออกกวาดออกก่อนนะคะ ทุกคนเพื่อให้ทุกคนได้เห็นชัดเจนนะคะว่า เนี่ยค่ะ ป้ายตัวอย่างที่เขาให้มาทิ้งนะคะ กระดาษประเภทไหนอะไรยังไงนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เขาก็จะเขียนบอกไว้นะคะ ว่ากระดาษอะไรบ้าง พวกหนังสือพิมพ์ พวกหนังสือต่างๆที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ก็คือทิ้งตรงนี้ค่ะ ก็คือสามารถนำไปรีไซเคิลได้อย่างง่ายๆได้เลยค่ะ แล้วบล็อกต่อมานะคะ มาดูกัน อันนี้ก็เป็น metal นะคะ ก็คือเป็นโลหะต่างๆค่ะ เป็นกระป๋อง กระป๋องปลากระป๋อง กระป๋องอาหาร กระป๋องอะไรต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวอย่างประมาณนี้ค่ะ ก็ต้องมาหย่อนให้ถูกที่นะคะ ตรงนี้เลย ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอามาทิ้งขยะจะต้องทำความสะอาดเพื่อไม่ให้มีกลิ่นเหม็นก่อน เราจะต้องล้างด้วยน้ำให้สะอาดแล้วก็คว่ำให้แห้งนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ถุง แล้วก็มาทิ้งทีเดียวค่ะ จะทำให้ขยะไม่ส่งกลิ่นเหม็นนะคะ นี่ค่ะ แม่ก็ยกตัวอย่างคร่าวๆให้ดูนะคะ แต่ละบล็อก แต่ละบล็อกเขาจะเขียนอะไรไว้บ้างให้ทิ้งอะไรยังไงนะคะจะทุกคนจะต้องทิ้งให้ถูกที่ค่ะ แต่ขยะพวกที่เป็นเศษอาหารหรือถุงพลาสติกเล็กๆน้อยๆนะคะ สามารถทิ้งใกล้บ้านได้ค่ะ วันนี้ Takky ก็เอาเกร็ดเล็กๆน้อยๆการทิ้งขยะที่สวีเดนนะคะ มาฝากว่าเป็นยังไง ขอให้ทุกคนทิ้งขยะให้ถูกที่นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ